สวัสดีค่ะวันนี้น้องอินนะคะ ก็มาพบหมอฟันค่ะ ฟันซี่แรกขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้หกซี่แล้วค่ะตอนนี้เรามากันที่คลินิก แพทย์ชนทิชา นี่ไงคะ เจ้าของคลินิก
เออ
ที่นี่เขามีหมอสำหรับตรวจเด็กโดยเฉพาะด้วยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามากรอกทำประวัติกันก่อนนะคะ
อธิบายไป ฟันขึ้นกี่ซี่แล้วคะฟันฟันขึ้นกี่ซี่แล้วคะ
หกค่ะ แต่ปกติก็แปรงฟัน
ลองลองทดสอบทดสอบดิให้ให้หมอให้หมอดูดิเดี๋ยวให้หมอดูดิทำไงลูกหมอตรวจอะทำไง
ไปค่ะ เดินเข้าห้องฟันหาคุณหมอค่ะ เฮ้ย
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้
พอดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่านั่งตักก่อนพอดีเห็นน้องฝันบอกว่า
ค่ะ
แต่เขาชอบอ้าปากนะเขาชอบอ้าปาก
อิน
ค่ะแล้วก็แล้วแปรงฟันไหมคะอยู่บ้าน
เนี่ย แตงครับ
แปรงค่ะ อ่
แอะแอะ
มันขึ้นกี่ซี่แล้วมันขึ้นกี่ซี่
า
หกครับ
หกซี่
อ่า ไม่ต้องกลัวลูก
แล้ว ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเด็กเล็กนะหมอจะสอนเรื่องแปรงฟันให้ก่อนเลย
ค่ะ
อืมได้
แล้วแปรงสีฟันยังไง
ตอนนี้ใช้แบบที่สวมนิ้วอะค่ะ
แล้วก็ถู
จริงๆใช้ใช้เป็นแปรงขนได้แล้วนะแปรงขนก็คือเป็นเป็นแปรงแค่นี้ก็ศูนย์ถึงสามขวบเลย
อ๋อ ค่ะ
อืม
อืมน้องมีโรคประจำตัวอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่เคยใช้ยาไม่ไม่
ค่ะ ที่นี่มีขายไหมคะ
นั่งหมุน
แปรงสีฟันเด็ก
แต่ถ้าเด็กเล็กนี้ส่วนใหญ่จะต้องซื้อที่นี่
เนี่ย อืม
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูก่อนประมาณ
เขากลัวเขากลัวลูก
นั่งลงตักพ่อก่อนนั่งลงตักพ่อ
นั่งกระเพาะนั่งกระเพาะโอ้นั่งกระเพาะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ
อืมอืมอืมนั่งกระเพาะ
น้องอิน
อ่าวันนี้น้องอินมาตรวจฟันนะ
อินมาจากฟันนี่คุณหมอไง
อ่าสวัสดีค่ะอะ
คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
จะได้เหรอได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าน้องอินแปรงฟันทุกวันเปล่า
แปลงนะ
แปรงไหมคะ
แปรงไหมคะ
แปรงฟันทุกวันไหมคะ
อืมแปรงให้เอกเวลาแปรงฟัน
พอพอแปลงก็จะเอาที่ใส่นิ้วแล้วก็ถูครับ
ถูเอาใช่ไหมตอนนี้แนะนำเป็น
แล้วก็เช็ด
เออตอนนี้แนะนำเป็นแปรงขนนะ แต่ว่าเขาจะมีที่ท่าแปรงเนี่ยนะคะ ตอนนี้แปรงท่านั่งหรือท่านอนให้เขาใช่ไหม
ค่ะ
นั่งครับเนี่ยนั่ง
ค่ะตามอัธยาศัย
บางทีเขาก็ดิ้น
อ่าแล้วเอาอยู่ไหม
ก็แปลงจนเสร็จอะ
อืม
ครับเริ่ม
ก็ก็คือสามารถสามารถพอเอาอยู่ได้
ข้างล่างข้างบน
อืม
ลิ้นอะไรเงี้ย
โอเค ตอนนี้หมอมีแนะนำท่าแปรงฟันที่เป็นท่านอนนะ ก็คือน้องน้องนั่งเวลานั่งอะก็คือคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้นั่งกับพื้น
ค่ะ
แล้วหัวน้องอะอยู่ตรงตักเราแล้วขาเหยีไปทางเดียวกัน
อื
อืมแต่ถ้าเกิดมีดิ้น มีดิ้นอาจจะต้องมีการถ้าไม่ห่อผ้าก็เอาขาก่ายให้นิดนึงอย่างเงี้ยพอดึงผ้าออกนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเวลาทำฟันทำท่านอนอยู่แล้วนะ
อืม
ก็คือเดี๋ยวทำให้ดูว่าประมาณไหนนะคะ แล้วก็แล้วก็เวลาแปรงฟันนะเราก็มีอุปกรณ์นิดนึงคือมีแปรงมีแปรงแต่ของจริงต้องเล็กกว่านี้นะคะ แปรงเล็กๆแปรงก็คือแปรงศูนย์ถึงสามขวบเป็นแปรงที่เป็นขนอย่างนี้ได้เลยนะคะ
อืม
ค่ะ
เป็นแปรงขนนุ่ม แล้วก็เป็นตัวนุ่มพิเศษก็ได้นะแล้วก็ด้ามตรงๆอย่างนี้แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหาจะเป็นผ้าอ้อมก็ได้ผ้าอ้อมที่เป็นผ้าสามริ้วก็ได้นะคะ ก็คือ
อันเนี้ยมี
อะเดี๋ยวเป็นผ้าผ้าก๊อซผ้าผ้าก๊อซก็ได้อันนี้มีผ้าก๊อซผ้าก๊อซก็ได้ทำทำนิ้วข้างที่ไม่ถนัดทำนิ้วข้างที่ไม่ถนัดไว้อย่างนี้นะแล้วก็เวลาแปรงใส่ยาสีฟันได้ด้วยทุกวันนี้ใช้ยาสีฟันไหมคะ
ใช้ใช้อันเนี้ยอยู่แล้วเนาะ มันเป็นใช่มันเป็นผ้าก๊อซทุเรียน อืม ใช่
ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะตอนนี้มีมันมียาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ที่เป็นพัน ppm ลองลองหาดูนะ มันจะมียาพัน ppm ก็คือยาสีฟัน
พัน ppm
ถ้าถ้าโดยเมื่อก่อนเลยอะจะเป็นห้าร้อย ppm แต่จะมีบางยี่ห้อตอนนี้ที่เป็นพัน
อื ม
ppm เออก็คือเหมาะกับน้องอยู่นะ เวลาแปรงนะคะอะไรวันเวลาแปรงก็คือสมมติบีบยาสีฟันขึ้นมาแตะแล้วยกขึ้น มันจะพอชื้นๆแปรงอะแล้วก็จะมีฟองเวลาแปรงจะมีฟองอยู่แล้ว แปรงแปรงแนวนอน แปรงเสร็จแล้วก็เอานิ้วที่ข้างที่พันผ้าเช็ดเลย แปรงแล้วเช็ดเลย
อืมแปรงแล้วก็เช็ดเลย
ใช่เวลา
สมมติเราฟันตรงนี้แล้วก็แปรงแล้วก็เช็ด
ใช่ อืมใช่แล้วก็ไม่ต้องบ้วนน้ำหลังแปรงก็คือเป็นการแปรงแห้งนะ แปรงเสร็จแล้วก็เช็ดเลย แต่ตรงที่เป็นเหงือกคือเช็ดเหงือกให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมทำนิ้วนี้ใช่ป่ะแล้วก็แล้วก็เอาตรงเนี้ยเช็ดเหงือกข้างหลังก่อนเพราะน้องข้างหลังเป็นเหงือกส่วนใหญ่เนาะแล้วก็แล้วก็เสร็จแล้วก็แปรงแปรงก็ต้องเดี๋ยวหมอสอนให้ว่าเอานิ้วกันเหงือกกันกันริมฝีปากเขาขึ้นมา
เช็ดเนี่ย
แปรงแล้วก็เช็ดกันแล้วก็เช็ดอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ฟูอะไรคู่กันด้วยค่ะคู่กันทำฟันน้องมาแป๊บเดียวแต่ว่าเดี๋ยวต้องสอนถึงท่านิดนึงตอนนี้กินกินนมอะไรอยู่ กินนม
นมแม่ด้วยแล้วก็นมนมอันนี้ด้วย
นมขวด
นมวัว
นมใส่
ใช่
ใส่ขวดนมใช่ไหมคะอันนั้นเวลาอันตอนนี้ขวบกับกี่เดือนนะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ครับ
ตอนนี้ค่อยๆหัดเป็นแก้วเป็นหลอด เพราะว่า
เริ่มเริ่มดูดเริ่มดูด
ตอนนี้หัดหลอดด้วยค่ะ
ใช่เดี๋ยวประมาณขวบครึ่งแนะนำว่าก็พยายามเลือกให้ได้นะขวดนม เพราะว่าเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าการขวดนมลักษณะการดูดขวดนมนมมันจะไปจุกอยู่ที่ฟันหน้าบน แล้วก็มันทำให้มันทิ้งเป็นคราบได้อะค่ะ
อ๋อ
อืม
ยิ่งถ้าเกิดมีกินกลางคืนด้วยอย่างเงี้ย
กินกลางคืนอ่ะ
อืม อันนี้ก็ตอนนี้ต้องเริ่มลดกลางคืน
พยายามเอาน้ำใส่สลิงแล้วก็หยอดตาม
อืม
อ๋อ
ไม่ช่วยนะคะ
อืมใช่ต้องต้องต้องใช้การแปรงฟันช่วยแต่
ร้องไง
อืม
ต้องให้เลิกใช่ไหมกลางคืน
ว่า อืมแต่ว่าใช่ แต่ว่าถ้าถ้าเลิกจริงๆอะก็ต้องเด็ดขาดคุยกับคนที่บ้านให้โอเคก่อน เพราะว่าคงจะมีร้องอยู่อยู่ประมาณประมาณส่วนใหญ่สองคืนอะ
อันนี้คือร้องแบบ
อืม
ต้องต้องใจ
กระทืบเตียงเลย
อ๋อต้องใจใจแข็งแข็งแต่แต่กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยัง
กิน
กินสามมื้อเลยค่ะ
อ๋อถ้าสามมื้อแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิด ถ้าถ้าเลือกวันดีๆ แล้วพร้อมทั้งบ้านน่ะ เลิกก็คือเลิกแต่ว่าคุยกับน้องก่อนได้นะถ้าวัยนี้เขารู้รู้เรื่องนะคะ
คุยรู้เรื่องใช่ไหม
คุยบอกบอกเลยบอกว่า อันเนี้ย
เออ
อันเนี้ยตรงเนี้ยมัน
อะไรมาวันนี้ไม่กินแล้วนะ
เออมันมันพอแล้วมันมีหนอนมีอะไรก็ว่าไป
อืม
หนูดูดหลอดเก่งแล้ว
อืม
หนูกินแก้วเก่งแล้วเนาะ
อืม
แต่กลางคืนนี่เลิกยากเนาะ
ไปแล้ว
อืม
ยากต้องใจแข็ง
ทำใจยาก
ดิ้น
ต้องใจแข็ง
จังเลยคือต้อง
แล้วยิ่งถ้า
ร้อง
ขอโทษค่ะ
เรามีถ้าเรามีปู่ย่าตายายปู่อาม่านี่ต้องคุยกันก่อนนะเพราะแม่เขาจะ
อืม
อืม
วิ่งเข้ามาหาก่อนเลย
อืม
ต้องคุยแต่ว่าแนะนำว่ากินกินข้าวให้เก่งๆสามมื้อให้อิ่มๆก่อน
โอ้โอ
อืม
นะเพราะวันที่จะเลิกก็มื้อเย็นให้อิ่มๆเลย
อ่า
อะอีคะมาเดี๋ยวคุณหมอดูฟันให้
อืมเออ
เอาเอาหมวกออกก่อนไหมคะคุณหนู
ไม่เป็นไรจ้ะค่ะจ้ะ
หมวกออกกันไหม
อืมทำหมวก
อะนี่ค่ะอะมีอาจจะมีงอแงบ้างนะ เวลาอยู่ที่บ้านก็เหมือนกัน ถ้าร้องไห้งอแงก็ใจแข็งๆนะเพราะว่าฟันเขามีไม่กี่ซี่นะคะค่ะ
แต่ว่าแปรงฟันทีไรก็ร้องกันทุกที
อ่าร้องแต่ว่า
น้องอินแปรงฟันแปรงฟัน
อืม
เป็นเรื่องที่ดีค่อยๆคุยกับเขาไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวหัวมาที่หมอนะขาค่อมเอวคุณพ่ออะร้องให้ไม่เป็นไรนะลูกนะอะแปรงฟันแปรงฟันนั่นดีลูก
อืม อืม
อะจับมือคุณพ่อจับมือคุณพ่อจับมือคุณพ่อ
อืมอืม
อะอันนี้เรื่องธรรมชาติแล้วเวลาร้องเดี๋ยวเราดูนะอะเวลาอยู่ที่บ้านนะคะอยู่ที่บ้านถ้าใช้แปรงฟันนะถ้าเขาลองเงี้ยเอาขาอย่างนี้ใส่ช่วยให้นะแล้วก็
มาแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว แป๊บเดียว อืม
อะอะจับมือจับมือจับมือเลยจับมือจับมือจับมือไหนมีฟันกี่ซี่แล้วอีมีฟันกี่ซี่แล้วมีฟันกี่ซี่แล้วหนึ่งสองสามสี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว สี่ ห้า
ห้าหกโอเคมีฟันหกซี่นะเวลาแปรงนะเช็ดเหงือกก่อนเลยเช็ดเหงือกก่อนเลยนะ ถึงร้องก็ก็ไม่เป็นไรนะคะเช็ดเหงือกก่อนเลยนะแล้วก็ แล้วก็เอานิ้วเนี้ยกันกันเหงือกไว้
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็แปรงแปรงอย่างนี้แล้วก็ก็ถูไปด้วยข้างนอกข้างนอกข้างในนะข้างล่างก็เอานิ้วกันไว้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็สามารถเอาแปรงปัดปัดนี้เบาๆอย่างนี้ได้
อืม
ทาฟลูออไรด์ให้อะอินไม่เป็นไรนะคะแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อะทากล้วยทากล้วย
อืม
อืมแป๊บเดียวเลยไม่เป็นไรนะแป๊บเดียวอะหอมแล้วหอมแล้วแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
อืม
ผมได้ดีป่ะคะ
อีทอีทอีทเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง
เป็นไงลูกไปหาหมอเป็นไงบ้างคะ อ๋อหมอหมอเขาแนะนำอะไรบ้างคะเนี่ย แนะนำเรื่องแปรงสีฟันใช่ไหมคะ
เออไปแล้ว
เดินดีเนี่ยเหรอ?